ตั๊ก บงกชลงภาพบริจาคเครื่องมือแพทย์แต่สามีสั่งห้ามโพสต์ค่ะในช่วงวิกฤตการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 เราจะเห็นว่ามีคนบันเทิงหลายๆคนได้ร่วมทำบุญกันอย่างมากมายรวมไปถึงสามีของสาวตั๊ก บงกชอย่างเจ้าสัวบุญชัยงานนี้ก็ร่วมบริจาคด้วยค่ะเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่เป็นผู้ปิดทองหลังพระอย่างแท้จริงอย่างคู่ของเจ้าสัวบุญชัยเบญจรงคกุลสามีของนักแสดงชื่อดังตั๊ก บงกชที่ขอทำความดีแต่ไม่อยากบอกให้ใครรู้ค่ะล่าสุดวันที่ 29 เมษายน 2563 ในอินสตาแกรมของสาวตั๊ก บงกชได้ลงภาพการบริจาคเครื่องช่วยหายใจจำนวน 2 เครื่องและเฝ้าติดตามสัญญาณชีพผู้ป่วยอีก 1 เครื่องรวมมูลค่าสูงถึง 2 ล้านบาทค่ะโดยในครั้งนี้ได้มอบให้แก่สถาบันบำราศนราดูรได้โพสต์ระบุแคปชั่นว่าขออนุโมทนาบุญค่ะสามีไม่ให้โพสต์รูปบริจาคก็ไม่รู้ว่าทำไมก็ขออนุโมทนาบุญกันนะคะแฮชแท็กทุกครั้งที่บริจาคไม่ให้โพสต์ห้ามใครรู้โอเคไม่โพสต์แล้วค่ะโพสต์ครั้งนี้ครั้งสุดท้ายอนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่เป็นผู้ปิดทองหลังพระอย่างแท้จริงค่ะและนี่ก็เป็นเรื่องราวที่เราได้นำมาฝากเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่ให้การช่วยเหลือกับประชาชนที่เดือดร้อนอย่างสม่ำเสมอค่ะ